สวัสดีครับวันนี้เปิดพอร์ตแล้วอยู่กับ
กันดั้มครับเอกออกแบบครับ
ทำไมถึงการนำอยากเข้า COSCI ตั้งแต่แรก
จริงๆมีความสนใจเรื่องภาพยนตร์มันตั้งแต่แรกแล้วอะครับคือส่วนตัวชอบดูหนังครับแล้วก็ชอบวาดรูปด้วยครับก็เลยคิดว่าแบบ เอกออกแบบนี่แหละคือเป้าหมายครับ
พูดถึงว่าชอบภาพยนตร์ในนวัดหรือว่า COSCI เราอะมีถึงสี่เอกอะไรถึงให้เลือกเอกออกแบบแต่แรก
ก็อย่างที่บอกไปเลยครับด้วยความที่ผมชอบวาดรูปอะนะครับแล้วก็คิดว่า เอกนี้แหละที่จะได้แบบ ลงมือวาดรูปแล้วก็ เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ด้วยครับก็เลยคิดว่าอาจจะได้เรียนรู้ทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังไปด้วยเลยครับ
อยากรู้ว่าเก็บผลงานนานไหม
อืมค่อยๆเก็บดีกว่าครับแต่ว่ามันอยู่ในระยะเวลาแบบ2 ปีประมาณครับ
ตอนออกแบบพอร์ตเรามีวิธีการแบบหา ref หรือมีวิธีการออกแบบยังไงในตอนนั้น
คือณตอนนั้นนะผมจำได้ว่าผมเปลี่ยนไปเยอะมากเลยหมายถึงว่าเปลี่ยนรูปแบบพอร์ตแล้วก็แบบโละอันเก่าทิ้งไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับตอนที่ได้มาเนี่ยตอนที่เป็นอันเนี้ยล่าสุดก็คือเหมือนผมดูเป็นนิตยสารญี่ปุ่นครับแล้วก็เห็นว่ามันเป็นรูปแบบที่จัดวางได้สวยมากเลยครับก็เลยคิดว่าแบบเอาแบบเรียบๆนี่แหละ
เรามีวิธีการเลือกผลงานยังไงเพราะว่าน้องๆหลายคนน่าจะติดปัญหาที่ว่าแบบพอจะเข้าด้านภาพยนตร์บางคนอาจจะมีผลงานโดยตรงบ้างไม่ตรงบ้างตอนนั้นเราเลือกยังไง
อืม คือจริงๆตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าพอพูดแล้วเหมือนดูแอบประมาทนิดนึงเพราะว่าผมอะไม่ได้แบบ ศึกษา กับเพื่อนๆรอบตัวเลยครับตอนนั้นคือแบบว่าอะไรที่เป็นตัวเองที่สุดก็แบบพยายามใส่เข้ามาอะไรที่เป็นความชอบแล้วรู้สึกว่ามันตรงกับ เอกที่เราจะเข้าอะครับก็ใส่เข้ามาไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับ
พอเราทำพอร์ตเสร็จออกมาคือเรามั่นใจกับพอร์ตเล่มนี้มากไหมในตอนนั้นหรือว่าแบบยังรู้สึกครึ่งๆกลางๆ
คือจริงๆตอนนั้นน่ะเหมือนความรู้สึกคือเราไม่ได้แข่งกับใครครับเหมือนเราก็มีความลุ้นว่าเราจะติดไหมแต่ว่า ก็ เหมือนเราก็พยายามทำได้ดีที่สุดแล้วครับถือว่าก็มั่นใจพอสมควรครับครับ
แล้วบรรยากาศในห้องสัมภาษณ์ของเอกออกแบบเป็นยังไงบ้างพอเปิดเข้าไป
เฮ้ยของผมอะผมรู้สึกว่า ผมชอบเจอผู้ใหญ่ครับ แล้วก็ด้วยความที่ผมเรียน homeschool มาตั้งแต่แรกด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้ผมคุ้นชินกับการ เจอผู้ใหญ่มากกว่าอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้แบบ ตื่นมากเท่าไหร่ครับ
พอจะมี trick แชร์ให้น้องๆไหมในฐานะที่เป็นรุ่นพี่รอบพอร์ตถ้าเกิดจะแนะนำน้องๆที่แบบกำลังแบบจะทำพอร์ตของเอกออกแบบเองอะไรอย่างนี้
อืม รู้สึกว่าอยากแนะนำในเรื่องแบบ กิมมิคแล้วกันครับคือผมแอบใส่กิมมิคเข้าไปในพอร์ตจะเป็นหน้านี้ ที่ผมรู้สึกว่า ส่วนตัวชอบที่สุดอะไรเงี้ย แล้วก็แอบใส่กิมมิคตัวนี้ ตรงอันนี้ ไว้ทุกๆหน้า ใช่ครับก็คือผมรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นตัวเราหรือว่ามีอะไรที่ อาจารย์ที่เขาดูสามารถแบบเหมือนเอ๊ะได้อะไรเงี้ยครับก็จะเหมือนเป็นเสน่ห์เล็กๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าพี่สังเกตว่าพอร์ตปกพอร์ตเราไม่ใช่รูปภาพแต่เป็นรูปวาด
ใช่ครับ คือก็ในเมื่อเราเข้าเอกออกแบบใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นที่ต้องให้มันใส่ชุดนักเรียนนี่นาอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้เรียนในโรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าแบบเออเราเอาฉีกไปเลยเราวาดให้เขารู้ว่าเป็นตัวเราไปเลยดีกว่า
เรามีดูพอร์ตรุ่นพี่บ้างไหมตอนที่แบบทำหรือว่าแบบเราไม่ได้มองเลย
พอรุ่นพี่เหรอครับ อืมตอนนั้นมีดูรายการพี่แม็กซ์นี่แหละครับ <laughs> แต่ว่าอื่นๆนี่ก็แทบไม่ได้ดูเลยครับ ก็พยายามใส่ของตัวเองให้เยอะที่สุดครับ
อ๋อแปลว่า input ที่มันมาจากตัวเราอะเราพยายามแบบให้มันเป็นตัวเราที่สุดไม่ได้แบบไปผสมอะไรมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ด้วยความที่ homeschool เนาะเด็กๆหลายๆคนน่าจะแบบเอ้าพี่แล้วพี่ homeschool แล้วพี่หาผลงานยังไง
คือจริงๆผมว่าข้างนอกอ่ะมันมีอะไรให้ทำเยอะเลยครับหมายถึงว่าในตัวพอร์ตของผมก็มีแบบเวิร์กช็อปกับเวิร์กช็อปภาพยนตร์กับพี่ๆผู้กำกับหลายๆท่านใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยผมได้เข้าร่วมในงานแบบ ของ session ใน Apple อะไรเงี้ยครับก็ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบ ใช้คำว่าอะไรดีเหมือนเราได้เรียนรู้ก่อนที่จะเข้ามหาลัยด้วยครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกอะในพอร์ตอะครับก็จะมีทั้งวาดรูปใช่ไหมครับมีที่ไปถ่ายแบบมาบ้างอะไรเงี้ยครับคือก็จะเห็นง่ายๆว่าผมไม่ได้มีการแบบใส่แค่เฉพาะเอกออกแบบเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามใส่อะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่เราเจอเหมือนกัน
แล้วสำหรับคีตะเองนะในมุมของคีตะเองคือมองว่าคนที่จะเข้าเอกออกแบบควรมีผลงานแบบไหนบ้าง
คือจริงๆผมว่าหลากหลายเลยอะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ fix อันนี้นี่คือในความคิดผมนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ตรงตามแบบว่าจะต้องเป็นการแบบวาดรูปเท่านั้นหรือว่าเป็นการแบบออกแบบเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าอะไรที่เป็นตัวเราแล้วอะไรที่มันโดดเด่นก็สามารถใส่เข้ามาได้หมดเลยไม่ต้องแบบกังวลขนาดนั้นครับ
คีตะมีอะไรแนะนำน้องๆไหมที่แบบอาจจะเข้าเอกออกแบบกำลังเตรียมตัวหรือว่ากำลังหาทางทำพอร์ตอยู่
จริงๆผมรู้สึกว่าอยากให้น้องๆสนุกมากกว่าครับแล้วก็ผมเชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เครียดที่สุดในการเข้ามหาลัยก็อยากจะให้แบบทำด้วยความมันอะแล้วก็แบบจำความรู้สึกนี้เอาไว้แล้วกันครับไม่มีอะไรแนะนำมากจริงๆผมว่าน้องๆที่อยากเข้ามาแบบมีผลงานอยู่แล้วแล้วก็เก่งอยู่แล้วอะครับ
อืม
<laughs>
ด้านหนึ่ง
นิดนึง
ถ้าเกิดน้องๆอยากจะแบบสอบถามเรื่องเอกออกแบบหรือว่าอยากจะแบบทักไปปรึกษาพี่คีตะพอจะได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับก็ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนก็แต่ก็ ทักมาได้ครับ
ก็หวังว่าน้องๆนะฮะจะชอบคลิปแบบนี้กันก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ